จ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย วันนี้มาอัปเดตบอนสีนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ วันนี้มาอัปเดตกันใหม่อีกนะ อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ เบอร์โทรป้านันนะคะ เบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะ เบอร์โทรป้านันนะ ใครสนใจต้นไหนทักมาถามได้เลยนะ เดี๋ยวป้านันบอกเบอร์โทรไปแล้วนะ เดี๋ยวบอกราคาให้อีกทีนึงนะ เดี๋ยวชมก่อนนะว่ามีอะไรมั่ง ชมภาพสวยๆกันก่อน ชมภาพสวยๆกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวป้านันค่อยบอกราคาเด้อ มีแต่ต้นสวยๆกันเลย ใกล้เกิน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชมความงามแล้วเรามาเริ่มต้นฟังราคากันเลยนะ ใครสนใจต้นไหนฟังราคาไว้ให้ดี ป้านันจะบอกแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันต้นแรกเลยนะคะ มาเริ่มกันต้นแรกเลย ต้นนี้จะเป็น นางรากสดนะคะ นางรากสดนะ นางรากสดป้านันให้สวยๆอย่างนี้ให้อยู่ที่750 บาทเลยนะคะ ไปป้ายสวยๆกันเลยนะ750 บาทนะคะ มี3กระถางนะคะ นางรากสดสวยๆมี3กระถางนะคะ ที่ไปป้ายนะคะ ใครเอาถางไหนแคปภาพมาเลย ทักโทรหาป้านันได้เลยนะฮับฮับสวยๆกันเลย แล้วต่อไปเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าหน้าสวยๆอย่างนี้เลยป้านันให้อยู่ที่550 บาทนะคะ ให้อยู่ที่550นะ แล้วต่อมา เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิด่างๆป้ายๆอย่างนี้เลยป้านันให้อยู่ที่600 บาทนะคะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยป้านันลดให้อยู่ที่600 บาท แล้วต่อไปนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ใครตามหาอยู่นะ สวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่1,200นะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่ป้านันให้อยู่ที่1,200มี2ต้นนะคะ ต้นละ1,200นะคะ ดารานพรัตน์นะ ต่อกันเลยนะคะต่อกันด้วยเลยศิลาหน้านี้เลยสวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่450 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะใบใหม่ออกมาจะสีทองแล้วนะ ศิลาหุ้มทองนะคะให้อยู่ที่450 บาทนะคะไซส์นี้ป้านันมีอยู่4กระถางนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลย450 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆตั้งแม่กันเลยนะ450นะคะไซส์เล็กป้านันหมดไปแล้วนะ แต่นี่เอาไซส์ใหญ่มาขายนะคะ ต้นนี้จะเป็นหมอ อะไรเนี่ย เดือนมกราต้นนี้เป็นเดือนมกราเดือนมกราป้านันให้อยู่ที่450 บาทเลยนะคะ450 บาทเลย สวยๆกันเลยนะคะเดือนมกรานะคะมี3กระถางนะคะเดือนมกรานะ มี3กระถางนะคะ450นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย อันนี้จะเป็นสุดรักถางนี้ป้านันให้อยู่ที่700 บาทนะคะ700 บาทเลยสุดรักดังสวยๆกันเลย700 บาท ต่อมา จะเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีป้านันให้อยู่ที่650 บาทนะคะไปป้ายสวยๆกันเลย650นะคะ650มี3-4กระถางนะคะใครเอากระถางไหนบอกป้านันนะสวยๆใหญ่ๆกันเลยนะ ราคานี้น่าเก็บสะสมกันนะคะแต่ก่อนไม่ได้ราคานี้เลยนะ650นะคะให้ทุกกระถางเลย มี4กระถางนะคะ ต่อไป ดาราสีสวรรค์ ต้นนี้ดาราสีสวรรค์ป้านันให้อยู่ที่350นะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่350นะ ดาราสีสวรรค์นะคะ อันนี้สวยๆนี่อะไรเอ่ยอันนี้สีเทพารักษ์ป้านันก็ให้อยู่ที่350 บาทนะคะสีเทพารักษ์นะ สวยๆกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะต้นใหญ่ๆไซส์เบ้อเร่อกันเลย ต้นนี้เป็นไม้กาบนะคะเทพศิลาพรเทพศิลาพรป้านันไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะกัดสีมาแล้วนะเทพศิลาพร ต่อไปทุ่งรัตนาไซส์ใหญ่ๆกันเลยให้อยู่ที่350 บาทนะคะ ไปเปลี่ยนกระถาง5นิ้วได้เลยนะ5นิ้ว6นิ้วได้เลยนะ ต่อเลยจ้า ต่อไปชมพูทวีปชมพูทวีปป้านันให้อยู่ที่550นะคะด่างๆสวยๆกันเลยป้ายๆแดงๆกันเลยนะคะป้านันมีหลายกระถางนะคะ มีหลายกระถางนะ550 บาททุกกระถางเลย อันนี้จะเป็นป้านันลืมบอกอันนี้จะเป็นซับเจริญซับเจริญป้านันมี2กระถางนะคะซับเจริญ550นะคะซับเจริญนะคะมี2กระถาง แล้วต่อไปพรหมพิมานพรหมพิมานป้านันให้อยู่ที่450บาทนะคะ450บาทมี2กระถางนะคะ ดูก่อนนะ ชมพูทวีปเอากระถางไหนซูมแล้วก็วงกลมให้ป้านันนะป้านันไม่ได้จับให้ทุกกระถางนะสวยๆป้ายๆกันเลย เอาถางไหนวงมาเลยนะ550นะคะชมพูทวีป ต้นนั้นที่ด่างๆนั้นตัวนั้นจะเป็น เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านป้านันให้อยู่ที่650บาทสวยๆกันเลย650นะคะ ต่อ อันนี้จะเป็นสาววาริน สาววารินนะคะป้านันให้อยู่ที่250บาทนะไซส์ใหญ่ๆนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลย จังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ป้านันให้ไซส์นี้เอาป้านันให้อยู่ ตำหนิหน่อยนึงเอาให้อยู่ที่300อ่ะ ให้อยู่ที่300กระถางนี้นะ กระถางนี้สวยๆป้านันให้อยู่ที่350นะคะจังหวัดกระบี่นะ สวยๆมี3กระถางนะคะ3กระถางสวยๆกันเลย กระถางนี้ตำหนิป้านันให้อยู่300อันนี้แก้วมังกรแก้วมังกรป้านันให้อยู่ที่350บาทนะคะเปรอะๆใหญ่ๆกันเลยใครสายเปรอะๆนะ350บาท ไปต่อ จ้าต่อนะคะวาสุกรีวาสุกรีป้านันให้อยู่ที่250บาทนะคะวาสุกรีนะคะ มี2ต้นนะ ต่อด้วยหมอสีน้อยนะคะหมอสีน้อยต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่450บาทนะคะฟอร์มใบดกๆเลยนะกัดสีสวยๆเลย สวยๆกันเลยนะพุ่มใหญ่ๆกันเลย ต้นนี้จะเป็นรัตนบุรีรัตนบุรีป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะรัตนบุรีนะคะพุ่มใบดกเลย300บาท อันนี้จะเป็นสิริโชคสิริโชคป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะสิริโชคสวยๆกันเลย ต่อไป ฉลองกรุงฉลองกรุงเอาป้านันเซลให้อยู่ที่250เลยให้อยู่ที่250เลยมีทางเดียวนะ ต้นนี้จะเป็นธิดาแม่กรองธิดาแม่กรองต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่250บาทนะ สวยๆฟอร์มพุ่มๆกันเลยนะ อันนี้จะเป็นกำแพงเงินกำแพงเงินต้นนี้หายากอยู่นะป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะกำแพงเงินมี3กระถางนะ มี3กระถางสวยๆเลยดูนะ สวยๆกันเลยนะคะใครเอาถางไหนบอกเลยนะมีแค่3กระถางนะคะมีแบ่งให้3กระถาง ต่อด้วยสิริพรสิริพรป้านันให้อยู่ที่300 บาทเลย สิริพรก็มี3กระถาง สิริพรก็3กระถางนะคะ เดี๋ยวไปต่อ ต่อด้วยนำโชคนำโชคนะคะนำโชคไปป้ายมาเลยนะ550นะคะนำโชคนะคะมี3กระถางนะคะ4กระถางสวยๆเลย นำโชคนะคะมี4กระถางนะใครเอาถางไหนวงมาได้เลยค่ะจับกล้องสูงๆนั่นแหละ โอเค ขยับ มาต่อกันด้วยเหลืองๆอย่างนี้กันเลย อันนี้จะเป็น ไม้กาบนะคะพรกาญจนาพรกาญจนาป้านันให้อยู่ที่ให้สุดท้ายเลย250 บาท นี่พันดาวพันดาวไซส์ใหญ่ๆเลยป้านันก็ให้อยู่ที่250 บาทนะคะมี2กระถางนะคะใครเอารีบเลยนะมี2กระถางนะคะใหญ่ๆกันเลยนะ พันดาวนะคะ สุดท้ายกันแล้วนะสุดท้ายกันเลย มาต่อกันด้วย ต้นนี้จะเป็น เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์ป้านันให้อยู่ที่300 บาทเลยถางนี้นะคะ มีถางเดียวนะเกษตรศาสตร์นะคะ เหลือถางเดียวป้านันจะมาปล่อยเซลล์กันเลยนะคะ มาต่อกันด้วยนะคะจะเป็นพรพระล่วงพรพระล่วงป้านันให้อยู่ที่300เลยพรพระล่วงนะคะ พรพระร่วงใครชอบดูดุดำๆกันนะจัดกันเลย อันนี้จะเป็น จังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนป้านันก็มาเซลให้อยู่ที่300 บาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆกันแล้วนะแต่ก่อนขายอยู่ที่400 500นะคะ มาเซลให้มันเหลืออย่างละกระถาง2กระถางนะคะ ไม้กาบต้นนี้กาบนางตะเคียนป้านันก็ให้อยู่ที่250นะคะต้นนี้ให้อยู่ที่250 บาท มาต่อกันด้วย กนกพรกนกพรก็ให้อยู่ที่300 บาทนะคะกนกพร ให้อยู่ที่300 บาทเลย อันนี้อะไรเอ่ยดำๆอะไรเอ่ย ปานตะวันปานตะวันนะป้านันก็ให้อยู่ที่300 บาทเลยนะคะ มีไม่มากนะคะมีถางเดียวนะคะปานตะวันนะใครจะรับรีบรับเลยนะ300 บาทถางเดียว อันนี้จะเป็นมงคลทรัพย์มงคลทรัพย์ป้านันให้อยู่ที่250 บาทเลยไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ250 บาทไซส์ใหญ่กันเลยนะ มงคลทรัพย์นะคะ ต่อกันด้วย ต้นนี้จะเป็นเพชรมณฑลเพชรมณฑลป้านันขอ350 บาทนะคะ เพชรมณฑลนะไซส์ขนาดนี้ป้านันขอ350 บาท อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยตะวันทอแสงตะวันทอแสงป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะตะวันทอแสงนะ เอกราชเอกราชป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะ เหลือกี่ถางเหลือ2ถาง ป้านันให้250 บาทนะคะมี2ถางนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ของศิลาหุ้มทองแต่สวยมากเลยแทบจะสวยกว่าแม่ด้วยซ้ำนะป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะ ให้อยู่ที่350 บาทน้องสวยจริงๆหน้าตั้งแม่นะเนี่ย สวยจริงๆ350 บาท อันนี้จะเป็น นารีบูรพานารีบูรพาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่550นะคะปลายๆด่างๆสวยๆกันเลย550 บาท ไปต่อกันนะคะไปต่อกันตู้นี้ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดกันแล้วนะคะพญาอนุชิตนะคะพญาอนุชิตป้านันให้อยู่ที่350 บาทเลยไซส์นี้นะคะ พญาอนุชิต ต่อด้วยอันนี้เทพกนกเทพกนกป้านันให้อยู่ที่250นะคะไซส์ใหญ่ๆสูงๆกันเลยนะ250 บาทนะคะ อันนี้จังหวัดสงขลาจังหวัดสงขลาไซส์ใหญ่เลยป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะไซส์ใหญ่กัดสีแล้วนะไซส์ตั้งแม่นะคะ ต่อไป ต้นนี้ <coughs> จะลืมซะแล้ว อันนี้จะเป็น อะไรเอ่ยเนี่ย พญาจักรีพญาจักรีป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะพญาจักรีนะคะพญาจักรีให้อยู่ที่400 บาทนะคะ คลิปนี้ป้านันก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าต้นไหนป้านันไม่ได้พูดไม่ได้อะไรก็ทักมาถามได้นะคะเพราะป้านันไม่ได้พูดหมดทุกต้นนะ ทางโน้นไอ หมอชาญยุทธ พญามนก็อยู่ที่350นะคะหมอชาญยุทธอยู่ที่650 บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลย ดูนะต้นไหนสวยๆทักมาถามป้านันได้นะต้นไหนป้านันไม่ได้บอกนะคะ ป้านันก็ขอจบทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อกันใหม่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อกันใหม่อีกตู้อื่นนะ ป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ